สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในตอนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับถึง ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับซึ่งท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นหนึ่งจากอูลุลอัซมีนะครับจาก บรรดาอัมบิยะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงคัดสรรนะครับจาก บรรดารอซูลทั้งหลายนั้นให้เป็นเหล่าชนกลุ่มชนที่มีความตั้งมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่5ท่านด้วยกันนะครับก็คือมีนบีอิบรอฮีมมีนบีนูห์มีนบีมูซามีนบีอีซาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ รวมเป็น5ท่านด้วยกันซึ่งผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับว่า นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยมีบทบัญญัตินะครับร่วมกันกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับบรรดาชะรีอะห์ของนบีก่อนๆเนี่ยนะครับจะไม่มีชะรีอะห์บัญญัติทางด้านศาสนาของใครเนี่ยนะมา หลงเหลืออยู่เลยพอนบี อื่นๆได้เสียชีวิตไปแล้วชะรีอะห์บทบัญญัติอะไรก็ตามไปนบีมูซานบีอีซานะครับหรือไม่งั้น เรื่องของมุอญิซาตก็ไปตามกาล นะครับ เวลานะแต่ว่า มีคนถามว่าเป็นที่น่าแปลกใจว่าท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยนะครับทั้งที่นับระยะเวลานั้นห่างไกลกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ว่าทำไม ใน การละหมาดของพวกเราเนี่ยยังกล่าวถึงท่านนบีมุฮัมมัดท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามด้วยซึ่ง บรรดานักวิชาการฟิกฮ์เนี่ยเรียกศอลาวาตในตะฮียะห์ในตะชะฮุดครั้งสุดท้ายว่า ศอลาวาตอิบรอฮีมียะห์นะแปลว่าการประสาทพรให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร่วมกันกับการประสาทพรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าบทบัญญัตินะของนบีก่อนๆเนี่ยเมื่อหมดตัวนบีไปแล้วก็หมดไปหมดไปแต่ว่าหากเราได้สังเกตนะครับว่าชะรีอะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในบางเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำฮัจญ์นั้นนะครับมันมีเขาเรียกมีการกระทำที่เป็นซิกรอยาตนะครับการกระทำที่ถือว่าเป็นการ ชวนให้เราเนี่ยได้รำลึกถึงครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยร่วมอยู่ด้วยอย่างเช่นในพิธีกรรมเรื่องของการทำฮัจญ์เนี่ยนะครับมีการสะแอนะครับมีการเชือดสัตว์นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าอะไร ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ เรื่องราวนั้นเป็นเรื่องราวที่มีที่มาที่ไปจากครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงพิสูจน์นะเรื่องของการศรัทธาเรื่องของการตั้งมั่นเรื่องของการอีหม่านของท่านนบีอิบรอฮีมที่มีความตออัตมีความจงรักภักดีกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมากขนาดไหนนะครับและที่สุดบททดสอบบทพิสูจน์นั้นก็เป็นที่ประจักษ์ว่าท่านนบีอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้ที่รักและเป็นผู้ที่ตออัตปฏิบัติตามมีความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังตราบสิ้นชีวิตนะครับคืออันใดก็ตามที่เป็นคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นท่านนบีอิบรอฮีมไม่เคยถามถึงเหตุผลว่าทำไม นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราพิจารณานะพวกเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้ถือศีลอดเนี่ย พวกเรายังถามว่าเอ๊ะทำไมอัลลอฮ์ต้องให้บวช ทำไมอัลลอฮ์ต้องให้ละหมาด แล้วก็ทำไมละหมาดซุโบฮ์นี่ต้องมี2รอกะอัต และทำไมละหมาดซุโบฮ์อ่านดังพอละหมาดซุฮ์มี4รอกะอัตทำไมอ่านค่อย พวกเรามักจะทำอะไรทำอิบาดะห์เนี่ยภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันแต่ว่าพวกเราต้องหาเหตุหาผลว่าทำไมเพราะอะไรทำไมต้องบวชอย่างนี้เป็นต้นจนกระทั่งบรรดานักวิชาการนะครับก็ได้พยายามในการที่จะหาฮิกมะห์หาข้อคิดวิทยาปัญญาว่าบวชแล้วเนี่ยเราได้อะไรบ้างนะครับเอามาพูดมาคุยนะอุลามะทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านสรีระวิทยาก็พยายามในการที่จะหาข้อมูลเอามาให้ว่าบวชเนี่ยการถือศีลอดเนี่ยเนื่องจากว่าปีหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยนะ กระเพาะอาหารของคนเรานั้นใช้งานหนักมาตลอดเลย แล้วก็อะไรต้องใช้อยู่ตลอดเวลาส่วนไหนเขาหยุดเขาพักเขาผ่อนกันแต่กระเพาะไม่ได้พักผ่อนเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงได้วางชะรีอะห์วางกำหนดในเรื่องของการถือศีลอดมาเนี่ยเพื่อที่จะให้อะไรร่างกายของเราเนี่ยได้พักผ่อนกระเพาะอาหารของเราเนี่ยได้อะไรได้มีการผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนี่ก็เป็นอะไรเป็นเหตุเป็นผลที่บรรดานักวิชาการได้หาเอามาเพราะอะไรอ่ะก็เพราะว่าพวกเราถามไงว่าทำไมต้องบวชทำไมต้องละหมาดแล้วก็ละหมาดทำไมต้องอะไรอ่านค่อยทำไมต้องอ่านดังทำไมต้องสองทำไมไม่วันทั้งวันไม่สี่ไปเลยล่ะอ้าวละหมาดตอนไหนก็สี่ นะครับหรือไม่งั้นก็สองไปเลยให้มันเหลือ10ใช่ไหม5เวลาเวลาละสองวันละสองวันละสองมันก็จะได้ละหมาดไปวันหนึ่งก็10รอกะอัตไปเลยเวลาละ2รอกะอัตนะครับ หรือแม้สี่มันจะได้20รอกะอัตไป นะครับ อันนี้เป็นอะไรเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามที่เราถามแต่ว่าเมื่อเอาไปเปรียบเทียบนะครับกับบรรดาอัมบียะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮฺไม่ได้ใช้แค่ให้อดอาหารนะ ที่อัลลอฮฺทดสอบความเป็น มุมินความเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮฺไม่ได้ใช้ให้อะไรให้แค่ให้ละหมาดเพียงอย่างเดียวนะอัลลอฮ์ให้เจอกับอุปสรรคต่างๆมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามที่เรากำลังพูดคุยถึงอยู่เนี่ยนะครับว่าอัลลอฮ์ใช้ในการพิสูจน์การเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ถึงขั้นให้เชือดลูกนะครับที่เป็นลูกสุดที่รักแล้วก็กำลังน่ารักอยู่นะครับกว่าจะมีก็มียากนะภรรยาแรกก็เป็นหมันไปละ ยังไม่มีใช่ไหมกว่าจะมีก็มียากพอมีมาแล้วเนี่ยแวะมาเยี่ยมมาฝันว่าให้เชือดอีกแล้วนบีอิบรอฮีมทำเชือดนะครับนบีอิบรอฮีมไม่ได้ถามว่า ทำไมอัลลอฮ์ถึงต้องใช้ให้ฉันเชือดด้วย ทำไมไม่ให้เชือดอย่างอื่นนะครับทำไมล่ะสิงสาราสัตว์มีแพะมีแกะเยอะแยะถ้านบีอิบรอฮีมเนี่ยขอว่าอัลลอฮ์จ๋าขอเปลี่ยนจาก ลูกเนี่ยนะเป็นอะไรเป็นแพะเป็นแกะเป็นสัตว์ที่มีอยู่ณเวลานั้นเนี่ย ถ้าขอได้ไหมก็ได้ นะครับแต่ขอไหมไม่ขอ ถามไหมว่าทำไมนะครับขอเปลี่ยนจากเอาจากลูกชีวิตของลูกเป็นชีวิตของสัตว์พีอย่างอื่นเนี่ยได้ไหม ขอไหมไม่ขอทั้งที่ขออัลเลาะห์ก็ให้นะครับแต่อะไรไม่ขอแล้วก็ ถามไหมว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงต้องใช้ให้เชือดไม่ถามนะครับตั้งแต่แรกละใช้ให้เอาอะไรให้เอาอิสมาแอลนะตอนเล็กๆเนี่ยกับภรรยากับซิตติฮายัตเนี่ยเอาไปไว้ที่ที่ไม่ได้มีอาหารไม่ได้มี ภูมิอากาศภูมิประเทศณเวลานั้นไม่ได้เหมือนกับเวลานี้นะครับเอาให้เอาไปทิ้งเอาไว้ก็ไม่ถามเห็นไหมครับนบีอิบราฮิมก็อะไรก็ไม่ถามว่าทำไมต้องเอาไปปล่อยทำไมต้องเอาไปทิ้ง ภรรยานึกอยากจะถามขึ้นมาซิตติฮายัตก็ถามว่าอิบราฮิมที่ท่านทำเนี่ยอัลลอฮ์ใช้ใช่ไหมนบีอิบราฮิมก็บอกใช่ก็คือจบ เห็นไหมครับนี่ครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่มีความจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงก็แค่นั้นแหละแล้วซิตติฮายัตก็ไม่ถามว่าทำไมอัลลอฮ์ใช้อะไรแปลกๆครอบครัวเขาอยู่ด้วยกันเขามีพ่อมีแม่มีลูกอยู่ๆให้เอาลูกกับเมียไปทิ้งไปปล่อยไว้ที่ที่ไม่มีอะไรเลยที่อัลลอฮ์เล่ามินกอยรีซีซัรอิน นะไม่มี พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่มีสิ่งเพาะปลูกอะไรเลยนะครับณเวลานั้นเป็นที่เป็นอะไรเป็นที่เป็นท้องกระทะภูเขาอยู่รอบ ไม่มีอะไรน้ำยังไม่ลงกินนกยังไม่ลงกินน้ำเพราะมันไม่มีอะไรเลยณเวลานั้น นะครับถามว่าครอบครัวเนี่ยถามไหม ทำไมอัลลอฮ์ใช้อย่างนี้ไม่ถาม จนกระทั่งอะไรภรรยาถามขึ้นมาว่าอิบราฮิมนี่อัลลอฮ์ใช้ใช่ไหมนบีอิบราฮิมบอกใช่เพราะใช่ก็จบไม่ได้ถามต่อนะว่าแล้วทำไมอัลลอฮ์ใช้อย่างนี้ พอถึงเวลาเอาอีกแล้วพอกลับมานะครับมาเยี่ยมมาแวะมาเยี่ยมใช้ให้เชือดอีกแล้วนบีอิบราฮิมก็ไม่ถาม ว่าที่นี่ที่ทำไมถึงต้องให้เชือดหรือแล้วก็ไม่ขอเปลี่ยนนะจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นความตั้งมั่นของนบีอิบราฮิมเห็นความจงรักภักดีของนบีอิบราฮิมแล้วว่า อะไร ยังไงก็ตามที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอิบราฮิมนั้นปฏิบัติตามได้ทั้งหมด เห็นไหมครับ เชื่อฟังทั้งหมด ซัมอันว่าตออาตานฟังแล้วก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม พี่น้องครับนั่นคือสิ่งหนึ่งนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบนะคนในยุคก่อนๆอัมบียะของอัลลอฮ์ในยุคก่อนๆเนี่ยอย่างหนักหนาสากันแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ผ่านการทดสอบได้โดยที่ไม่ได้ถามอะไรเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น บัญญัติของนบีอิบรอฮีมที่ดูแล้วเนี่ยข้ามมาอีกกี่นบีกว่าจะมาถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นชะรีอะห์ของนบีอิบรอฮีมนะครับแบบฉบับที่เป็นซิกรอยาตแบบอย่างที่เป็นสิ่งที่ ควรให้เรานั้นรำลึก คิดถึงไต่ตองถึงในฐานะที่เราเป็นบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราสามารถที่จะทำได้ไหมเราจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์เหมือนกับที่นบีอิบรอฮีมจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์กันบ้างหรือเปล่าเราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับที่ครอบครัวของนบีอิบรอฮีมเนี่ยได้ปฏิบัติตามกันบ้างหรือเปล่าด้วยเหตุนี้นะครับ บทบัญญัติที่เป็นอะไรชะรีอะห์ที่เคยเกิดขึ้นที่เป็นซิกรอยะห์ที่เคยเกิดขึ้นในยุคของนบีอิบรอฮีมในครอบครัวของนบีอิบรอฮีมนั้นจึงอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้มารวมกันกับการปฏิบัติของคนในยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารวมอยู่กับชะรีอะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นไหมครับในเรื่องของการทำฮัจญ์ นะพอทำฮัจญ์มีการสะแอการสะแอก็มีที่มาจากครอบครัวของนบีอิบรอฮีมซึ่งซิตีฮยัตนั้นพออิสมาอีลอยู่อิบรอฮีมเอาไปปล่อยเอาไว้เนี่ยอาหารก็มีจำกัดนะมีของไปให้กินมันก็หมดแล้วแล้วก็ไปอยู่ไม่รู้ว่ากี่วันกี่คืนที่สามีจะกลับวนกลับมาเยี่ยมไอ้มาลูกก็ร้อง ไอ้มาซิตีฮยัตก็เดินหาน้ำนะวิ่งไปวิ่งมาห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับพอเห็นตรงนู้นโอ้ยสงสัยน้ำอยู่ตรงนู้นพอวิ่งไปไม่ใช่เป็นแสงแดดที่ส่องกับท้องทะเลทรายแล้วเห็นเป็นเงาแวบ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 อยู่ซึ่งทำให้ซิตีฮยัตนั้นคิดว่าตรงนั้นคงมีน้ำแล้วก็วิ่งไป วิ่งกลับไปกลับมาจากซอฟาถึงมัรวะห์นั้น7เที่ยวเห็นไหมครับ เพราะนั้นพอเวลาเราไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์นะเราก็ได้ไปอะไรเข้าพิธีการนี้นะในพิธีการนี้มีการ สะแอระหว่างซอฟาถึงมัรวะห์เพื่อให้เรานั้นได้รำลึกนึกถึงว่าอะไรรำลึกนึกถึงว่านั่นคือภาคพิธีกรรมที่เคยเกิดขึ้นในยุคของนบีอิบรอฮีมในขณะที่ซิตีฮยัตนั้นได้วนหาน้ำเพื่อที่จะเอามาให้ลูกน้อยได้ดื่มเห็นไหมครับ และในขณะเดียวกันออกไปอะไรหลังจากที่เราไป หลังจากที่เราได้ เดินทางได้เข้านะครับการไปอยู่ที่ทุ่งมีนาแล้วนะครับไปวูกูฟที่อารอฟะห์พอวันเช้าวันต่อมาเนี่ยมีภาคพิธีกรรมเรื่องของการขว้างเสาหินตรงนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับการขว้างเสาหินในแต่ละต้นแต่ละต้นก็เป็นการเป็นซิกรอยาตเป็นสิ่งที่ชวนให้เราเนี่ยพินิจหรือว่าคิดถึงแบบอย่างหรือว่าต้นแบบที่เคยเกิดขึ้นในยุคของท่านนบีอิบรอฮีมเพราะว่าในขณะที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยกลับไปพักอยู่เนี่ยนะครับ ไปนอนอยู่กับลูกก็ฝันคืนสองคืนสามคืนฝันว่าเชือดอิสมาแอลใช่ไหมพอฝันว่าเชือดอิสมาแอลก็บอกเรียกลูกมาปรึกษาว่าวันที่หนึ่งก็ฝันพอไปอยู่เนี่ยนะครับประมาณวันที่7นะวันที่6วันที่7เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ยนะครับพอฝันพอวันต่อมาก็ฝันวันที่7นะครับวันที่8นะครับที่เรียกว่าวันตัรวียะห์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยว ถ้าคืนนี้ฝันอีกก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ รู้แจ้งเห็นจริงแล้วที่จะต้องเชือดอิสมาแอลอย่างแน่นอนนะครับเพราะถือว่าเป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนั้นอุลามะบางคนอุลามะทางด้านลูกอทางด้าน ภาษาเนี่ยจึงมองว่าอะไรคำว่าวันตัรวียะห์เนี่ยก็มาจากคำว่ารออานะ ที่แปลว่าอะไรวันที่ปรึกษาอัลลอฮ์ขอความเห็นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอวันที่8มืดลงนบีอิบราฮิมนอนนะ นอนก็ฝันอีกจริงๆเช้าขึ้นมาวันที่9ก็เป็นวันอารอฟะห์วันอารอฟะห์เนี่ยมาจากคำว่าอารอฟะห์ที่แปลว่าวันที่รู้แจ้งเห็นจริงอันนี้ตามมุมมองของ นักภาษาศาสตร์นะครับนักอักษรศาสตร์เขามองเอาไว้งั้นเพราะว่าอารอฟะห์เนี่ยมาจากคำว่าอะไรมาจากคำอารอฟะห์เนี่ยมาจากคำว่าอารอฟะห์ที่แปลว่ารู้จักหรือบางคนก็บอกว่าคนเวลาไปเข้าเดินทางไปซาอุดีเนี่ยนะถ้าไปลงที่มะดีนะห์ไปอยู่ที่มะดีนะห์อยู่ที่มักกะฮ์ต่างคนก็ต่างอยู่กันที่โรงแรมจะไม่รู้ว่าใครจะเจอกันว่าใครได้มามั่งบางทีคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ยนะครับไปกันคนละแซ่ไม่ได้เจอไม่ได้รู้จักกันนะครับแต่พอไปอยู่มะดีนะห์ต่างคนก็ต่างอยู่โรงแรมจากโรงแรมก็ไปมัสยิดจากมัสยิดก็กลับมาเข้าโรงแรมใช้อยู่อย่างนั้นนะครับแต่ช่วงที่เราจะได้ไปเจอกันนั่นก็คือเป็นช่วงของอะไรช่วงตอนที่เราไปอยู่ที่อาราฟะห์เห็นไหมไปเจอกันที่ห้องน้ำเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้ฉะนั้นวันนั้นจึงเป็นอะไรเรียกว่าวันอารอฟะห์เป็นวันที่คนไปเจอกันไปรู้จักกันบางทีอยู่เมืองไทยอยู่ไม่รู้จักกันแต่ไปเจอกันที่นั่นมาจากคำว่าอารอฟะห์ที่แปลว่ารู้จักหรือนักวิชาการบางคนก็บอกว่าที่ชื่อว่าอารอฟะห์นั้นพอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะสอนภาควิธีการของการทำฮัจญ์ให้ยิบรีลอันนบีอิบราฮิมไปแล้วก็บอกกับนบีอิบราฮิมว่าเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้เรียกว่าอารอฟะห์ตรงนี้เรียกอย่างนี้ตรงนี้เรียกอย่างนี้นะสอนให้นบีอิบราฮิมรู้จัก มัชอัรให้รู้จักอะไรล่ะ ชะอาอิรนะครับชะอีเราะห์ เรื่องของภาควิธีการในเรื่องของการทำฮัจญ์เนี่ยนบียิบรีลก็บอกกับนบีวันนี้ตรงนี้เรียกอาราฟะห์นะนบีอิบราฮิมก็บอกนะอัมอารอฟตูอารอฟตูใช่ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วเลยตรงนั้นเลยเรียกว่าทุ่งอารอฟะห์เห็นไหมครับดังนั้นตรงนั้นเป็นสถานที่หนึ่งที่ว่าอะไรเรา เป็นมาชาเอตนะที่เราไปอยู่แล้วก็เราก็จะไปรู้จักไปอยู่ที่มีนาไปอยู่ที่อาราฟะห์เนี่ยเราก็จะไปเจอกันแล้วก็ไปรู้จักกันเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นเนี่ยพอเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับเราต้องไปขว้างการไปขว้างเสาหินในแต่ละต้นแต่ละต้นนั้นก็มีซิกรอยาตนะครับที่ทำให้เรานั้นเป็นภาคพิธีกรรมที่ทำให้เรานั้นชวนรำลึกถึงพิธีกรรมที่เคยเกิดขึ้นในยุคของนบีอิบรอฮีมนั่นเองเพราะว่าอะไรอ่ะพอนบีอิบรอฮีมเอาอิสมาแอลออกไปจะไปเชือดชัยฏอนมันมาจะทำลายพิธีการนี้จะทำลายจะไม่ให้นบีอิบรอฮีมเนี่ยอยู่ในเขาเรียกในสมาธิที่มีความตั้งมั่นในการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็มาล่อมาลวงมาหลอกนะยิบรีนก็บอกพอมาทำท่าทำทางจะมาทำให้นบีเนี่ยเสียทางแล้วเนี่ยนะยิบรีนก็บอกว่านี่ชัยฏอนนะอินนามาฮุวะชัยฏอนฟัรมีฮิบอกว่าอะไรนี่ชัยฏอนให้ขว้างเลยนบีอิบรอฮีมก็ขว้างเห็นไหมครับเพราะนั้นนี่ภาควิธีการของการทำฮัจญ์ก็จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่มีบางส่วนที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนบีอิบรอฮีมพี่น้องครับนบีอิบรอฮีมได้ฝากซิกรอยาตนะครับสิ่งที่เราควรรำลึกนึกถึงอะไรเอาไว้ในภาคพิธีกรรมในบทบัญญัติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่บ้างพี่น้องติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้ต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม